คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ผู้ใดลอกเลียนแบบหรือทำตามแต่อย่างใด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีจ้ากราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเลยนะจ๊ะวันนี้มาอยู่กับแอดในช่อง BL Channel จ้าแอดพากันมาอยู่กับเกมโรมานะคะท่านผู้ชมคะวันนี้ทุนเรานะคะเริ่มต้นที่300 บาทนะคะสำหรับคุณคนที่ทุนน้อยๆนะคะน่าจะถูกใจสิ่งนี้อีกแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะเริ่มต้นที่เบส9 บาทเนาะเดี๋ยวถ้าได้ก็ปรับขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ไปดูกันเลยจ้าว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะจ๊ะ สวยแจกกันมาเด้แจกกันมาค่ะ ไปต่อไปต่อ ยังไงวันนี้ สัก เอาสัก500ไหม เนาะพอแบบหวานๆกรุบๆนะคะ เสียดายโลพิษช่องไปนิดเดียวนะคะ โลก็มาแล้ว องุ่นก็มาอีกทีหนึ่งนะคะแจกกันว่าไงแจกกันก็ข้าวแล้วทีหนึ่งนะคะแหม เดี๋ยวก็ free spin จะข้าวซะแล้วนะคะยังไม่มายังไม่มาไม่เป็นไรหมดขึงหน้าไปทีหนึ่งเป็นไงล่ะหมดขึงหน้าไปทีหนึ่งเป็นไงล่ะ ยังไงต่อยังไงต่อโล ยังไม่มีอะไรต่อนะคะ โบนัสค่ะท่านผู้ชมคะข้าวตั้งแต่เปิดเกมอีกแล้วนะจ้าวันนี้ มาดูกันค่ะว่า bet 9 บาทนะคะแม่เสียดายเรายังไม่ได้ปรับนะคะ bet 9 บาทวันนี้ จะฟันไปที่เท่าไรนะคะเอาซ้ายขวาก่อนเอาซ้ายก่อนละกัน โอ้ยโหลหมดเลยเป็นโหลหมดเลยนะคะ ยังไงวันนี้ ซ้ายขวาซ้ายขวาเอาขวาไป อย่าลบอย่าลบอย่าลบนะผ่อนนันนะคะ mega win ข้าวแล้วนะจ๊ะ มาดูกันค่ะว่าเราจะได้ทีเท่าไรนะคะวันนี้ เอาไปกลางเลยค่ะอย่าลบนะ อย่าแบบอย่าลบนะอย่าลบนะ ยังไงซ้ายขวานะล่าง เอาซ้ายไปก้อนเลยจ้า โดนข่วนไปหนึ่งที ยังไง ยังไง ไปขวาละกัน อย่าลบนะอย่าลบนะสวยนะท่านผู้ชมคะ สวยมาก สวยสวยเลย big win ขาวนะจ๊ะ ไปอีกทีหนึ่งเอากลางไป อย่าลบนะ โดนไปอีกหนึ่งทีจ้าท่านผู้ชมคะ ยังไงวันนี้ โอ้โดนข่วนหนึ่งที โดนข่วนหนึ่งทีนะคะ เอาละค่ะโบนัสแล้วนะคะฟันไปที่ 114 บาทจ้า กำไรข้ออีกสัก200เนาะร้อยอ้าวร้อยเดียวนะคะ ข้อเพราะว่าเราเอา500เนาะ มาดูกันว่าพีซิงจะให้หรือเปล่านะคะ ไปค่ะ สำหรับค่ายที่แอดเลือกเล่นในวันนี้นะคะ มาจากค่าย Ufabillion จ้า ค่ายน่ารักน่ารักที่ให้โบนัส 20%โดยที่เราไม่ต้องทำ turn เลยนะคะ เพียงแค่บอกว่ามาจากช่อง BL ก็รับไปเลยจ้า 20%นะคะ ได้ขออนุญาตปรับ bet ขึ้นไปเลยละกันนะคะ เป็น 12 เนาะ จะดูว่ามันที่ผันปรือนะคะ ยังไงยังไง ยังไงล่ะพี่100เอาละค่ะท่านผู้ชมคะ เราได้ กำไรแล้วนะคะ500 บาท ได้ขออนุญาตลองอีกสัก 2-3 ที คลิปวิดีโอนี้นะคะ แอดจะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ ไม่แนะนำและไม่สนับสนุนให้ผู้ใดลอกเลียนแบบแต่อย่างใดนะจ๊ะ น้องๆหนูๆที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำกันด้วยนะคะ ไปต่อ อย่างไงพี่ เอาแจกกันมาสวย ยังไง ยังไงพี่ ไปกันต่อ ไปกันต่อหมดไปอีกหนึ่งแถวท่านผู้ชมคะสวยมากๆดอนั้น ไปทั้งแถวเลยนะจ๊ะ อีอีมาอีมาอี คอนักนักผีซิ่ง คอนักนักผีซิ่ง ยังไงโล ยังไงโล โลมาไหม ยังไม่ข่าวนะคะ ยังไม่หมด เสียดายแจกกัน เสียดายไอโลกัน ไม่เฮ้ยมาเตียช่วยเจียว ยังไงองุ่นแจกกันมาแทนนะคะ องุ่นมาพรึองุ่นมาพรึก็มาดีครับ ก็มาดีครับ อย่าไปย่อง ไปต่อกันเลยจ้า ยังไง12เงียบเปอ12เงียบนะคะท่านผู้ชมค่ะขออนุญาตปรับขึ้นไปเป็น15เลยละกัน ยังไง15แล้วยังไง เอ ยังไงละหนึ่งแถวก็มาดิหนึ่งแถวก็มาดิ เอาละค่ะ คาดอี100นะคะ เราจะได้กำไรตามที่เรา ว่างไว้แล้วนะคะ ยังไงยังไง ยังไงคะ ยังไงล่ะ เงียบเปอร์อย่าหาเงียบนะคะอย่าหาเงียบ เอาดับมา เสียดายพีซิ่ง ไปเสียตรงกลางซะนะ คาดไปตัวหนึ่ง สวย ยังไม่ต่อนะคะ ยังไม่มีให้ต่อ สวยองุ่นมาไหม ยังไม่คาวนะคะ ยังไม่คาวนะคะ ยังไงต่อไหม ยังไม่ต่อ ยังไม่ต่อเหรอ แม่พี่มงกุฎ มงกุฎอยู่ห่างเจียว ยังไง ก็ยังไม่คาวนะคะ สลับกันนิดเดียวนะคะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ่ะ ยังไง ยังไงละผียังไงละผี แจกกัน มาเจียมมากแต่สลับนะคะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปกันต่อ อ่ะ15เงียบปั๊บไป30เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ จะได้ไหม จะได้ไหม จะได้ไหมไปครึ่งหน้าเอาโลมาอีกหนึ่งแถวจ้ะท่านผู้ชมคะเอาล่ะค่ะ เริ่มกลับมาแล้วนะคะฟันไปงามๆนะคะ2คอมโบที่180บาทจ้า แล้วพี่จริงโบนัสมาพันนั้น ไปอีกหนึ่งแถวท่านผู้ชมคะ ไปอีกหนึ่งแถวจ้า มาเลยมาเลยคอนักๆเลย นักๆมา นักๆมาพี่ องุ่นยังไง ยังไม่ข่าวนะคะ สวย ยังไงโหล แม่นึกว่าจะมี free spin ซะแล้วนะคะวันนี้ น่าจะยากแล้ว free spin นี้ น่าจะยากแล้วยังไง ยังไม่ต่อ ยังไม่ต่อหรอยังไม่ต่อองุ่นมา สวย สวย เอาอีกนักๆมา นักๆมา คอนักๆคอนักๆนักอีแจกกันแจกกันมาดิ ไม่มีอะไรให้ลุ้นต่อแล้วนะคะ <laughs> ว่าที่ลุ้นดาบก็ ไปเจ็บพันนันเจ็นแล้วเอาแจกกัน พี่จิกด้วยเป็นไงล่ะเอาอีกแม่ยังไม่ข่าว ยังไม่ข่าวเลยนะคะ ไม่เป็นไร รอก็ได้รอก็ได้ ต่อไหมไม่ต่อนะคะ ยังไม่ต่อนะคะ สวย มาอีกไหม ยังใจเย็นอยู่ ผีซิ่งยังใจเย็นอยู่ องุ่นไป ไม่มีอะไรให้ลุ้นแล้วนะคะ องุ่นมาไหม ยังไม่ข่าวนะจ๊ะ เอ้ยสวยสวยเอาองุ่นมาอีกทีสวยไปอีก สามเหลี่ยมก็มาผีซิ่งก็มาเอาดิแหม มาแล้วค่ะ free spin เรา free spin big win ก็เข้านะคะที่350 บาทเดี๋ยวเรามาดูกันว่า free spin 4ทีนะคะเราจะรวมแล้วฟันไปเท่าไรนะคะจะได้ท่อนเลยหรือเปล่านะคะเอาแจกกันสวย องุ่นมาไหม ยังไม่เข้านะจ๊ะ รอรอบต่อไปนะคะยังไง ยังไงผียังไงผี สวยเอาโลมาอีกทีหนึ่ง โลมาอีกทีหนึ่งพี่องุ่นมาเบ้ายังไม่เข้านะคะ โอเค ฟันไปที่ 460 บาท กำไรเรามาแล้วค่ะท่านผู้ชมคะแอดขออนุญาตปัดเศษเล่นเลยละกันนะจ๊ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาโอ้ยกำไรนอๆเลย ปัดเศษคืออะไรไม่รู้จัก เอาละค่ะทีนี้กำไรเราเกินที่คาดหวังไว้แล้วนะคะ ตั้งใจจะเอากำไรแค่แบบ500ตอนนี้คือเพิ่มขึ้นไปแล้วเดี๋ยวแอดขออนุญาต ปรับ เศษเล่นนะคะ สวย ยังไง ยังไง มาต่อไหม แหม่ หวานว่านเลยนะคะวันนี้ สวยเลย สวยเลยนะคะให้ขออนุญาตปัด5สุดท้าย โอเค อย่างมาอยู่นะคะอย่างมาอยู่องุ่นก็มาด้วย องุ่นก็มาด้วยนะคะ อย่างมาอยู่ อย่างได้อยู่ ยังไง ยังไง โอเคค่ะท่านผู้ชมค่ะแอดขออนุญาตสรุปยอดไว้เลยนะกันนะคะ ทุนเราวันนี้นะคะ300 บาทแอดตั้งใจว่าจะเอากำไรแค่แบบ500เนาะแต่วันนี้ได้กำไรมาวันว่าเลยที่700 บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะยังไงคลิปนี้นะคะแอดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะจ๊ะวันนี้ขอลาไปก่อนกับทุนงามๆนะคะ700 บาทเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ